โอเคทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบไม่ใส่เกราะแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันนะครับและที่เห็นภาพแปลกๆไปเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยกลับมาเล่นมือถือแล้วครับช่วงนี้เนี่ย
ให้ผมว่าเล่นแค่นี้ก็โอเคนะเว้ยเอาจริงเอา AK ใส่ BS มาอยู่
ID หลักเนี่ยแทบไม่ได้จับเลยผมก็อยากจะมาฟาร์มบ้างครับแต่เอาจริงๆในยุคนี้สำหรับ Arena Breakout เนี่ยการฟาร์มถือว่าฟาร์มยากมากๆต่อให้ออกมาได้ก็จริงแต่ถ้าเราหัก้ค่ากระสุนหักค่าอะไรแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาปืนไปแค่กระบอกเดียวใช่ครับปืนแค่กระบอกเดียวหมวกเกราะเนี่ยไม่ต้องแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมนึกถึง
สไนใช่ไหม โอ้เหี้ยเอ ย
ZGlodTH ด้วยนะครับบริการรับเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น PUBG ROV Free Fire หรือแม้กระทั่ง Arena Breakout ที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยก็สามารถเติมได้เหมือนกันนะครับขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ZGlodTH เรามาอยู่ใน map ที่เราคุ้นเคยกันดีกว่าครับก็คือ
เฮ้ยตลาด 30,000 กว่าเองใช่หรอ
map คลังแสงซึ่ง map นี้เนี่ยไม่ต้องพูดเยอะครับเป็น map ที่ผมถนัดที่สุดละและคลิปนี้เนี่ยอาจจะยืดหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนเคยถามผมเข้ามานะครับว่ารายการเดินในคลังแสงเนี่ยผมเล่นอย่างไรแต่ถ้าใครจำแล้วจะไปทำตามเนี่ยคิดดีๆนะครับ
แค่นี้แหละ เฮ้ยตลาด30,000 กว่าเองโอ้ ให้ผมว่าเล่นแค่นี้ก็โอเคนะเว้ยเอาจริงเอา AK ใส่ BS มาสัก2แม็กแค่นั้นอ่ะแล้วไปดันดันถอดเป่าดันถอดเป่า เฮ้ยโอเค ไอ้ยักษ์
ก็คือส่วนใหญ่วิธีการเดินของผมเนี่ยก็จะเป็นการยิงซะส่วนใหญ่นะครับที่ผมบอกว่าให้คิดดีๆเนี่ยก็คือผมจะยิงซะส่วนใหญ่นะผมจะไม่ได้เป็นสายฟาร์มขนาดนั้นนะฮะ
มันขึ้น อุ้ยแม่ง ใช่หรอกมั้ง นี่ไงฟาด
แอบเสียใจเหมือนกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเซตมันไม่ค่อยดีแล้วก็ผมเนี่ยโดน snipe ยิงตายครับแต่เราไปเริ่มเกมใหม่กันเลยดีกว่าแล้วผมก็ลืมบอกไปนะครั้บว่าวันนี้เนี่ยผมมาคลังแสงเล็กเนี่ยผมไม่ได้มาคลังแสงใหญ่คลังแสงเล็กช่วงนี้เนี่ยเซตใหญ่เนี่ยเบิ้มเลย
โอ้ยเหี้ยเอ ย ทีมครับมีทีมดีโคตรสนุก เดี๋ยว ขี้เกียจล้อไม่ใช่อะไรหรอก
และเกมนี้ผมเกิดแถวปั๊มนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปเปิด safe ก่อนแล้วผมก็กะจะวิ่งไปแถวโรงงานนั่นแหละครับแต่ประตู1 นาทีเนี่ยมันเปิดก่อนผมก็เลยไม่มีอะไรจะเสียอยู่ละก็เลยตัดสินใจที่จะไปตีประตูครับ
ไอ้หลักเหรอใช่ครับ โอ้ย โอ้ sorry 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 ขอโทษครับ โทษครับโทษครับโทษครับ ผมไปด้วยขอโทษครับ สวัสดีครับ
มูลค่าในตอนนี้เนี่ยประมาณ 400,000 กว่า
ขาก่อนไหมไปเลยไปออกเลย
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปถอดกระเป๋าออกนะครับ เพราะว่าแค่เกาะแค่ปืนแล้วก็แค่หมวกเขาเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว แล้วก็ลืมบอกไปครับว่าที่ผมยิงแรงขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยใช้ BS หรือว่ากระสุนเจาะ5อยู่ครับ
เสียงดูดๆหายๆอ่ะ
ยิงเซต5เซต6เนี่ยก็จะแป๊บเดียวร่วง
โอ้ย
เอาละมาละสีเขียว เอาเลยดึกมากี่วันครับ
เพิ่งมาวันแรกพี่วัน
แล้วก็สีสวยครับออกไปประมาณ 300,000 กว่าหักค่ากระสุนหักค่าทุนไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเอาจริงๆมันควรจะรวยกว่านี้ครับถ้าผมเนี่ยตัดขาตัวเองออกสักข้างหนึ่งไม่มีเกาะ
สีเขียวแล้วจ้า ไปไล่เหรอ
AR ยิงไม่ตายมีเกาะบอทยิงตายโคตรงงเฮ้ยแต่ก็แตกนะ
อ้าว มาดันมาขอหวานเจี๊ยบหน่อยนะ
ที่บอกว่าหวานเจี๊ยบเนี่ยมุมนี้เนี่ยผมโคตรถนัดเลยใช้คำว่าเป็นมุมหากินของผมเลยก็ได้ครับ
ลงคางเล็กชอบใช้ปืนเลยครับถ้าไม่ใช่ฟอร์ ยิงไปเลยเล่น
แล้วตรงนี้เนี่ยผมแอบสงสัยอยู่นะครับว่าเมื่อกี้เหมือนมีคนวิ่งมาอีกคนหนึ่งแล้วเขาหายไปไหนแต่ก็โอเคครับต่อให้เราตายเนี่ยเราก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะเพราะว่าเรามีมาแค่ปืนแล้วก็ตัวเปล่าๆเลยอาจจะแพงตรงค่ากระสุนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นเราห้ามกลัวตายเด็ดขาดถ้าเจอเนี่ยก็วัดไปเลยครับ
เอ้า ผมก็ไม่อยากจะเถียงละมันคือเรื่องจริงด้วยไม่มีเกาะดูดิผมยิงแบบไอ้ที่เขายิงผมไม่ตายอ่ะ จริงๆไม่มีเกาะยิงผมไม่ตายอะไรเกม ดูดิ เฮีย โอ้โห
ซึ่งที่เห็นผมคุยอยู่เนี่ยผมไม่ได้คุยคนเดียวนะครับตอนนั้นเนี่ยผม stream อยู่ส่วนใครที่อยากดูไลฟ์สดผมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยครับ โอเคตี้นี้เนี่ยหมดละผมก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บของตรงนี้แล้วก็เก็บของตัวที่ผมยิงล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ออกเลยครับแต่ทุกคนได้ยินเสียง airdrop ไหมครับซึ่ง airdrop ลูกนี้เนี่ยมันได้ไปตกแถวปั๊มครับซึ่งก็น่าจะรู้กันดีครับว่า airdrop ตกทีไรเนี่ยพวกหนูท่อแล้วก็
ได้แอคครับ ได้ช็อตแอค
sniper เนี่ยรอกันเป็นแถบแน่นอนใช่ครับทางออกผมเนี่ยอยู่แถวปั๊มมี2ทางเลือกครับระหว่างรอกับสู้ไปเลยผมให้เดาครับว่าผมเนี่ยเลือกทางไหน
ที่เดียวกันนั่นแหละ เนี่ยมีตัวม้า รอก่อนครับใจเย็น ผมว่า reset ตัวก่อน reset ตัวก่อนใจเย็น เฮีย รอไปแม็กครึ่ง
จะคำว่าโชคดีก็ยังพอได้อยู่ครับเพราะว่ากระสุนผมเนี่ยยังเป็น
รอสมดเลยมึง
BS อยู่ยังไม่หมดก่อนครับแต่ถ้ากระสุนหมดเนี่ยก็ยังเป็นฟอร์80อยู่ครับก็ยังถือว่าแรงแต่ก็ไม่ได้แรงมากแต่ถ้าเป็นช็อตเมื่อกี้ถ้าผมใช้ฟอร์ยิงเขาอาจจะไม่ตายครับ
คุณมายัง เฮ้ย กูติ๋มทำไมกูติ๋มแล้วกูเริ่มติ๋มไปแล้ว กูติ๋มไปแล้วเว้ยติ๋มมันเป็นอย่างนี้นี่เองกูทำไปแล้ว อะไรวะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คนดู ก็มาดิวะ
โอเคตี้นี่เนี่ยถือว่าหมดละผมสามารถเก็บของออกได้แล้วครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าตี้ฝั่งปั๊มเนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าของเนี่ยโคตรแซ่บเลยเอาเป็นว่าเก็บของก่อนดีกว่าครับ
เวทนี่ มือที่สามมิมเสมอ <laughs> มึงเป็นใครวะ
ยอมรับเลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็เก็บไประแวงไปเพราะว่าฝั่งปั๊มเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าเขาจะยังเหลืออยู่หรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าของตรงนี้เนี่ยเกือบล้านแล้วครับโคตรแซ่บเลย
ของได้ช้ากว่าเดิมมากๆเพราะว่า ผมไม่ชินไง ไม่ชินกับมือถือเท่าไหร่ บอทลึก เอาดิบอทหรือว่าอะไร ตายสักที กลัวโดนนะเด็กมุมอย่างนี้ด้วย มุมตังไรอ่ะ โอ้ยเหี้ย เก็บยังไงอ่ะ AR ต้องทิ้งว่ะ ต้องทิ้งกระบอกหนึ่ง ต้องทิ้ง
ตอนนั้นเนี่ยผมยืนเก็บของโคตรชิลครับเพราะว่าปิงผมเนี่ยมันฟ้องไปเรียบร้อยแล้วว่าคนเนี่ยหมดแมปผมก็เลยตัดสินใจที่จะคัดของไปพักหนึ่งครับแล้วก็ไปออกเลยทันทีเนี่ยครับเพราะว่าของตรงนี้เนี่ยเกือบล้านละ
แค่ของจริงปะเดี๋ยวนี้แม่งมีแต่เซตใหญ่
เรามีโอกาสที่จะได้ร่วมทีมกันไหมครับตาย เดี๋ยวคนเดียวยังชิลอยู่ตอนนี้เดี๋ยวใจเย็น8 คิวว่ะ ตัวเปล่าว่ะโอเคคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย